เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่า ว่าที่บ้านทูมาลินในคืนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้าง เริ่มกันที่ห้องชมรมสุดวุ่นวายของพี่น้องแก้ม กอฟฟี่ และต้นข้าว เอ ว่าแต่สองคนนี้กำลังทำอะไรกันน่ะ
เห็นเค้าว่าอีกเดี๋ยวจะมีการประกวดดาวแห่งความดีนะ
อ๋อ ใช่ นึกออกแล้ว ในขณะที่สองพี่น้องกำลังแต่งตัวเตรียมประกวดดาวแห่งความดี
โอ๊ย กระจกตรงนี้เนี่ยแสงมันไม่พอ กอฟฟี่ มาช่วยหน่อยสิ
ผมกำลังจับผมอยู่นะพี่ เดี๋ยวแสงสะท้อนผมจะหล่อเกินไปอีก
หล่อหรือแป้งติดหน้าก็ไม่รู้แหละ ต้นข้าว เอากระจกอีกบานมาสิ ได้ค่ะพี่ เธอนี่โดนใช้ทุกวันเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกเราแค่อยากช่วยเขาจะได้อารมณ์ดีไง
ใจเธอดีจังเลย ถ้าเป็นฉันนะจะเอากระจกไปฟาด
แล้วก็อย่าลืมนะว่าคืนนี้มีดาวแห่งความดี ฉันจะได้รางวัลแน่เลย
ผมด้วย ผมดีที่สุดในห้องอยู่แล้ว กลิ่นผมก็เหมือนความดี หอมแต่จับไม่ได้
หอมก็เหอะ แต่ทำดีบ้างยัง
แต่ในความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยวของต้นข้าว เสียงปิ๊งปองก็ดังขึ้น เพราะใครบางคนกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเธอ
ปิ๊งปอง ครูแม่ทูนหัวเวอร์ชันโรงเรียนรัฐมาถึงแล้ว
ครูไม่ทูนหัว จริงเหรอคะ น่ารักอ่ะ
จริงสิลูก แต่เวทมนต์ของครูอะหมดอายุเที่ยงคืนนะ เพราะตอนนั้นแม่บ้านมาล็อกห้องแล้ว
ครูใช้ไม้บรรทัดเสกได้ด้วยเหรอคะ
แน่นอน ของกระทรวงศึกษาเลยนะ
ว้าว สวยแบบประหยัดพลังงานเลยค่ะ
ไปเถอะลูก ไปแสดงให้เขาเห็นว่า คนดีไม่ต้องดังก็มีแสงในตัวเอง
เอาล่ะเอาล่ะทุกคน ยิ้มให้กว้างทำหน้าให้สวย ค่ำคืนนี้คือคืนสำคัญ งานประกวดดาวแห่งความดีของบ้านทูมาลินกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ใครกันแน่ที่จะได้เป็นดาวแห่งความดีในปีนี้
ยินดีต้อนรับสู่งานดาวแห่งความดีค่ะ
วันนี้เราจะมามอบรางวัลให้คนที่ทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนฮ่าฮ่าฮ่า
แน่นอนค่ะ ต้องเป็นหนูแน่ๆ หนูบริจาคของทุกสัปดาห์เลยนะ ถ่ายลง story ตลอด
ผมก็ทำความดีครับ ผมช่วยเพื่อนทำการบ้านทุกวัน แต่มีค่าขนมตอบแทนนิดนึง
นี่เธอคือคนที่ช่วยเก็บขยะหลังเลิกงานทุกครั้งใช่มั้ยอะ
ใช่แล้วค่ะ หนูแค่ไม่อยากให้โรงเรียนเนี่ยสกปรกนะคะ
แบบนี้แหละ ความดีเงียบๆที่แท้จริง
ก็แค่เก็บขยะเอง ต้องยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างน้อยถ้าทำด้วยใจ ไม่ใช่เพื่อยอดไลค์นะพี่
แต่ก็นะ ทุกเวทมนต์มันย่อมมีขีดจำกัด เสียงนาฬิกาดังขึ้นเตือนว่าเวลาของต้นข้าวกำลังจะหมดลง ว่าแต่ต้นข้าวพอจะกด snooze ได้ไหมอะ
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงาเปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหลบ่เศร้าก็อยาก
เวลาหมดแล้วลูก รีบกลับก่อนเวทมนต์จะหาย
ตายแล้ว โอเค
ของใครเนี่ยกลิ่นเหมือนความดีเลยอะ
รุ่งเช้าในบ้านทัวมาลีน ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และทุกคนจะได้รู้ว่าเวทมนต์ที่แท้จริง ไม่ใช่ชุดสวยหรือไม้กายสิทธิ์ แต่มันคือหัวใจดีๆ ของคนคนหนึ่งนั่นเอง
ใครทำขวดน้ำนี้ตกไว้ครับผม
ของหนูแน่ๆเลย หนูใช้ตอนซ้อมโพสถ่ายรูป
ของผมแน่ๆผมใช้ฉีดผมให้หอมแบบเทพบุตร
ของต้นข้าวค่ะ เธอคือคนที่ทำดี โดยไม่ต้องให้ใครเห็น
งั้นรางวัล หัวใจแห่งความดีขอมอบให้ต้นข้าว ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอบคุณนะคะ หนูแค่ทำเพราะว่ามันถูกต้องค่ะ
จำไว้นะทุกคน อย่าตัดสินใครจากภายนอก เพราะความดีอยู่ที่ใจ
และอย่าลืม เวทมนต์ของความดีไม่มีวันหมดอายุ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมว่าเราทุกคนสามารถเป็นซินเดอเรลล่าได้ ถ้าเลือกทำความดี แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม